ว้า กลับเลย
หมาไม่อยู่หรอกถ้าอยู่เห่า
กลัวหมาอยู่ไง โอ้ย
ไปทำไมวะ
เดี๋ยวเดินกลับไป กลัวจับกลัวจับอีกนะ บัวกลับเลย ไปสวน ไปสวนกับตา ขึ้นรถค่ะไปขึ้นรถไถไป อยากขึ้น อยากขี่รถ อยากขี่รถ คราวนี้พอไปถึงสวนแล้วแบบกลับเอง สงสัยตาเอาไว้ก็ไม่อยู่มั้ง ไหนพ่อไปไหนพ่อไปไหน สงสัยตาเอาไว้ก็ไม่อยู่ เดินกลับเองตาโทรมาบอก ตาก็เดินตามมาส่ง ไอ้ป้อไปเลยปัวเสียเวลา ปัวกลับไปเลยเสียเวลา เพราะว่าพ่อจะต้องห่อมะม่วง <laughs> วิ่งหนี ขี่คอมาเลย ขี่คอเลย ดูพ่อพ่อก็เป็นห่วงหลาน พ่อจะห่อม่วงกลัวแบบเสียเวลาไง ตัวแสบ อ้วนทำไมเดินกลับเองอ่ะ ฮะ
จริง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  จริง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 
ดูสิ วัน โอ้โห
จับหัวพ่อไว้นะเดี๋ยวตก
ดูงิมตูดหนู อือหือ
น้องเดี๋ยวตกจับหัวพ่อไว้
เอาจับไว้จับไว้ จับไว้จับไว้
จับหัวพ่อไว้เดี๋ยวตก เร็วจับไว้เดี๋ยวตก จับหัวไว้
ไหนหมุนรอบหนึ่ง
จับหัวพ่อไว้เดี๋ยวตกจับไว้
จะหันมามอง เอาหมุนโชว์รอบหนึ่ง <laughs> ยิ้มเหรอวะ เอาหมุนโชว์อีกรอบหนึ่ง
จับหัวพ่ออย่าเล่นหัวจับ